ครับ ธรรมะสวัสดี วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ซ้าย ซ้าย วันนี้ก็ เรามาถึง ทางผ่าน ห้วยขาแข้ง เราก็จบฤดูกาล หมู่คณะก็ปลอดภัยดีกันทั้ง 6 รูป ก็ถือว่า เป็นการสิ้นสุดในการเดินธุดงค์ในคอร์สนี้ ขอหมู่คณะ ขอคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษา
สาธุอนุโมทามิ
สาธุรอดตายแล้วเฮา วันนี้จะต้องรีบไปหาฉันข้าวเพราะยังไม่ได้ฉันข้าวกัน
จริงๆทางกำลังไหลเลยอ่ะ ผมก็เลยมองข้างทาง
ครับ
เรื่องกำลังร้อนเลย
ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลา
เดินลงไปต้องขึ้นมาอีกหมดแรงเลย
พวกเราจะได้กลับวัดแล้ว ก็หมู่คณะก็ล้มป่วยเป็นหนึ่งองค์ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ คติเตือนใจของ พระลูกพระหลานในอนาคตต่อไป ในการเข้าป่ากรรมฐานภาวนา ก็ ถือว่า สิ้นสุดในการเดินทาง อีกแค่ 2 กิโลก็จะถึงวัดหลวงปู่อุทัย เราไม่สามารถที่จะทะลุได้เพราะว่า น้ำป่าไหลมา ท่วมห้วยขาแข้ง แล้วก็ทำให้หมู่คณะอีกองค์หนึ่งก็ล้มป่วยในกลางป่า ก็ต้องได้เดินกลับมาย้อนกลับมาทางเก่า ชีวิตนี้ หมู่คณะครูบาอาจารย์ก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันแทบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็ผ่านมาได้ ขออนุโมทนาสาธุ กับการเดิน วิเวกป่ากรรมฐานในครั้งนี้ สาธุ